ทุกคนครับเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วนะฮะในวงการบันเทิงล่าสุดนี่นะครับ เทรนด์ X นั้นได้ผุดแฮชแท็ก saveป๊ายปายโอริโอ้ เกิดขึ้นครับประเด็นเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้คมจบให้เราจะมาสรุปเล่าให้ฟังกันครับแต่เรื่องนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าเกิดขึ้นระหว่างป๊ายปายโอริโอ้กับผู้จัดซีรีส์ชื่อดังอย่างคุณกุ้งศรุดาครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะก็ต้องขอเล่าไปก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับทางด้านป๊ายปายโอริโอ้นั้นได้มาทำงานนะครับร่วมงานกับคุณกุ้งในฐานะที่ป๊ายปายนั้นนะครับเป็นนักแสดงและก็คุณกุ้งนั้นเป็นผู้จัดกับซีรีส์ยูริที่มีชื่อว่า Be Friend นั่นเองครับซึ่งออกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท
แม้ว่าสองเรานั้นต่างรู้ตัวดี ขออยู่ใกล้ๆเธอ ทุกทีที่พบกัน เธอทำให้ฉัน
มันไม่ใช่ความผิดลินคนเดียวหรอก รันเองก็ผิดเหมือนกัน
เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ใช่ไหม
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้
รักที่มีไม่ควรเกิดขึ้นเลย
แต่ดราม่านั้นนะครับก็เกิดขึ้นเพราะว่าล่าสุดนะครับเมื่อไม่นานมานี้ทางคุณกุ้งเองนะฮะก็ได้จัดงานที่เกี่ยวกับซีรีส์เกิดขึ้นซึ่งในงานอีเวนต์นี้แหละครับทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นพอจุดเริ่มต้นนั้นเริ่มมาจากที่คุณกุ้งนั้นนะฮะได้ขึ้นไปกล่าวบนเวทีซึ่งคุณกุ้งเนี่ยนะฮะได้พูดต่อหน้าคุณแม่และก็แฟนคลับของป๊ายปายโอริโอ้ฮะด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบนเวทีโดยมีป๊ายปายและก็เหล่านักแสดงครับนั่งอยู่บริเวณนั้นด้วยโดยคุณกุ้งนะฮะเล่าครับว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาในการทำงานเนี่ยนะครับตนเองนั้นโดนด่ารวมถึงในส่วนของทีมงานเองก็แทบจะเป็นซึมเศร้าด้วยครับโดยคุณกุ้งเล่าต่อนะครับว่าไม่มีใครโกรธเกลียดด่าขนาดนี้ก้าวมาเป็นผู้จัดทำให้โดนว่าโดนด่าทุกวันด่าตนตนรับได้แต่ด่าลูกเราได้เจอโลกใหม่หยิบโทรศัพท์มาด่าใครก็ได้ทำร้ายใครก็ได้ทุกคนในกองแทบเป็นโรคซึมเศร้ากับสถานการณ์ที่ได้เจอแต่ต้องอดทนซึ่งนอกจากนี้นะฮะในการพูดดังกล่าวนั้นนะครับคุณกุ้งยังเล่าต่อครับว่าสำหรับซีรีส์เรื่องดังกล่าวนั้นนะครับป๊ายปายโอริโอ้คือแรงบันดาลใจในการทำซีรีส์เรื่องนี้แต่ก็พยายามรวมโลกของคุณกุ้งกับโลกของป๊ายปายเข้าด้วยกันซึ่งยากมากและหาคำตอบไม่ได้ป๊ายปายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรื่องนี้ท้าทายมากแต่สิ่งที่ท้าทายมีทั้งความรักและความเจ็บปวดครับเป็นงานที่เจ็บปวดทรมานและมีความสุขครบรสมากเลยทีเดียวถ้าไม่ได้เจอเรื่องนี้จะไปได้ไกลหลายคนก็กังวลกลัวกับการทำงานกับเราว่าจะโดนไหมทำให้บางอย่างจำกัดเขาไม่เคยคิดว่าโลกของเรานั้นเป็นแบบนี้หรอโลกของเขามีโลกที่สวยงามพยายามเข้าไปในโลกของเขาพยายามเอาโลกสองใบมาอยู่รวมกันแต่ยากไปไหมที่ยังหาคำตอบไม่ได้ซึ่งหลังจากที่กล่าวจบนะฮะคุณกุ้งก็ปิดท้ายนะครับบอกว่ายังคงรักป๊ายปายเหมือนเดิมครับ
วันนี้กุ้งขออนุญาตพูดแบบ เจ็ดเดือนกับสิ่งที่ที่เกิดขึ้น กุ้งบอกว่ากุ้งรักน้องปายเหมือนเดิม แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันเจ็บเหลือเกินกับความรักในครั้งนี้
และแน่นอนครับว่าสำหรับคำกล่าวที่ทุกคนได้ยินไปนะฮะจากประโยคของคุณกุ้งนั้นนะครับทำให้เกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นครับและก็วิจารณ์ไปที่คุณกุ้งสำหรับการพูดในครั้งนี้ฮะซึ่งหลายคนมองแล้วว่าสำหรับการพูดบนเวทีของคุณกุ้งในขณะที่มีทั้งครอบครัวแฟนคลับและก็คุณป๊ายปายอยู่นั้นเป็นการหักหน้าป๊ายปายอยู่หรือเปล่าและนำไปสู่แฮชแท็กครับที่มีชื่อว่า saveป๊ายปายโอริโอ้เกิดขึ้นนั่นเองครับในขณะที่แฟนคลับนั้นนะฮะก็ได้ออกมาวิจารณ์ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงคุณกุ้งด้วยเช่นกันฮะโดยแฟนคลับนั้นนะครับออกมาแสดงความเห็นพร้อมกับตำหนิการทำงานของผู้จัดให้คนเข้าใจว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างแรกก็คือแฟนคลับวิจารณ์กันว่าซีรีส์เนี่ยตัดต่อเละมากเพราะทางซีรีส์ทำโฆษณาโปรโมทออกมาก็คือเป็นป๊ายปายที่เป็นตัวเอกรวมกับนางเอกอีกสองคนแต่พอซีรีส์ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเอกออกแค่ตอนละไม่เกินสิบวินาทีบางตอนก็ไม่มีออกมาเลยด้วยซ้ำต่างกันในขณะที่เด็กของผู้จัดนั้นนะฮะได้ออกมาทุกตอน รวมถึงมีการซูมทุกช็อตทั้งที่ป๊ายปายถูกโปรโมทแต่ก็แทบจะไม่มีป๊ายปายเลยแล้วมาบอกเหตุผลว่าน้องแสดงแย่เลยตัดออกยังมีความเห็นนี้ฮะที่บอกว่าโปรโมทซีรีส์ไม่ตรงกับเนื้อเรื่องจริงเนื้อหาออกทะเลนิยายที่ซื้อมากกว่าห้าร้อยบาทแฟนคลับที่ซื้อ วี ไอ พี ไม่มีสิทธิ์ทวงถามทั้งที่ในฐานะผู้บริโภคนั้นควรได้รับงานตรงปกมองว่าผู้จัดไม่ยอมรับความจริงว่าตนเองนั้นทำงานผิดพลาดแต่เบี่ยงเบนประเด็นและโทษแฟนคลับจึงเกิดการตั้งคำถามกลับว่าผู้จัดเคยเห็นใจป๊ายปายหรือไม่นี่แหละครับนี่คือแฮชแท็กดราม่าทั้งหมดนะฮะที่ถูกวิจารณ์เกิดขึ้นจากแฮชแท็ก saveป๊ายปายโอริโอ้ครับซึ่งหลังจากนี้เองก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าสำหรับการทำงานของทางผู้จัดกุ้งและคุณป๊ายปายนั้นจะมาเชื่อมต่อหรือจะมีการออกมาแถลงข่าวกับประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นหรือไม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ